สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูความแตกต่างของผัก 2 ตัวหน่อยครับ ระหว่าง Red Oak กับ Green Oak ต่างกันยังไง พฤติกรรมต่างกันยังไง เพราะว่าทำไมผมถึงพูด ถึง 2 ตัวนี้ เพราะว่าทุกๆร้านอย่างที่ผมส่งนะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือโรงแรมเนี่ย เขาจะใช้ตัวนี้เป็นหลัก นอกจากนั้นก็จะมีพวกอื่นๆ อย่างเช่นฟิลเลหรือว่า Green Cos ก็แล้วแต่ว่าเขามีเมนูอะไร แต่ Red Oak กับ Green Oak อ่ะที่เราทำเป็นหลักเนี่ย เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอปัญหาที่แตกต่างกัน เราอาจจะคิดว่ามันโอ๊กเหมือนกัน มันอาจจะชอบเหมือนกัน แต่จริงๆมันชอบสภาพแวดล้อมต่างกันนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เจอก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นเวลาเราปลูกเนี่ย เราเลือกปลูกได้ว่า ตรงนั้นแบบนี้ตรงนี้แบบนั้นไม่ยากครับสำหรับเพื่อนคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ ไม่วัดค่าน้ำเติมปุ๋ยครั้งเดียวก็เก็บผักขาย ไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ ก็ถึง ผักโตก็เก็บขายเลยผมไม่นับวันหรอกครับ เพราะว่า ผมไม่เคยนับจริงๆ ก็ไม่รู้จะบอกว่านับวันทำไมเดี๋ยวพามาดูครับว่า Red Oak กับ Green Oak ชอบอะไรต่างกัน แล้วปัญหาที่เจอมันต่างกัน แก้ยังไงมาดูครับ มาดูครับโรงหลังบ้านเนาะช่วงนี้โรงนี้ยาวยาวมากยาวเลยทีเดียว ทีนี้มาดูครับ Green Oak กับ Red Oak ช่วงนี้ผักผมยังไม่โตนะ รุ่นนี้มันยังบางๆอยู่ มันยังไปได้อีกครับ เดี๋ยวผมอยากให้ ดูรากแงะตรงไหนได้เนาะ ก็ปกตินะฮะหน้าหนาว บ้านผมหนาวแล้วครับ ตอนนี้มันก็เพิ่งหนาวนี่นะแต่แดดน้อยครับช่วงนี้ต้นพันธุ์ยืดเลยทีเดียว ทีนี้มาดูอย่างแรกเลย Red Oak กับ Green Oak ตัวไหนชอบแดด มากกว่ากัน อาการใส่ปุ๋ยผมใส่ปุ๋ยเท่ากันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Red Oak Green Oak ฟิลเลอะไรช่างผมใส่ปุ๋ยเท่ากันหมดเลย <coughs> ทีนี้มาดู ถ้าแดดมากกับแดดน้อย วางยังไงดี อย่างนี้ครับ ของผมในมุมตรงนั้นแดดมันน้อยเพราะมันมีต้นกล้วยบัง แล้วก็ฝั่งขวาก็จะมีต้น เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นไทรเกาหลี มันก็จะบังแดด มันโดนแดดไม่มากตรงมุมตรงนู้น ผมก็จะใส่ Red Oak เพราะว่า Red Oak แดดน้อยไม่ยืดนะครับ แต่สีมันจะ ไม่เข้มแค่นั้นเอง แต่ถ้าแดดน้อยมากจริงๆ โอ้ปลูกยากเหมือนกันเพราะใบมันจะบางๆ แต่ก็คือโดนแดด แต่ถ้าแดดมากแดดน้อยอย่างโรงเรือนเราอย่างผมตรงนั้นโดนแดดน้อยตรงนี้โดนแดดมาก ก็จะเน้นว่าตรงที่โดนแดดน้อยใส่ Red Oak ไปเลย โดนแดดมากใส่ Green Oak ถ้า Green Oak โดนแดดน้อย ยืดครับ ยืดแน่นอน แต่ถ้า Red Oak โดนแดดน้อยไม่ยืดครับ แค่สีจางๆ แค่นั้น ตรงไหนโดนแดดนานกว่าใส่ Green Oak แล้วถ้าโดนแดดมาก ถ้าร้อนๆเลยเนี่ย Green Oak ก็ไม่ค่อยทนร้อนนะครับ ถ้ามันร้อนจริงๆเนี่ย อย่างน้อยก็มีสแลน ถ้ามันร้อนมากๆ Green Oak มักจะมีปัญหาเรื่องระบบราก มีปัญหามากกว่า Red Oak อีก แต่ ถ้า Red Oak ร้อนมากๆ มันจะเจอปัญหาแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมพามาดู แถวนี้ร้อนมาก แต่ไม่ถือว่ามากเท่าไหร่ ถ้ามันโตเนี่ย ตรงกลางมันจะห่อเป็น เหมือนกระหล่ำอะครับ มันจะห่อแบบแน่นๆเลย อันนั้นคือ มันไม่ใช่เพราะสายพันธุ์ มันไม่ใช่เพราะปุ๋ยเพราะอะไรหรอกนะครับ คือมันโดนแดดมากเกินไป มันก็เลยห่อ ทีเนี้ยพอมันห่อเราอยากเก็บขายมันขายยาก พอมันห่อเนาะ เราก็ทำให้มันคลี่ วิธีการทำให้มันคลี่ก็คือ ทำให้มันโดนแดดน้อยในส่วนตรงนั้น คือเอาผักที่มันห่อเนี่ย ไปอยู่ตรงที่โดนแดดน้อย สมมุติว่ามันไม่เยอะเนาะ อาจจะเพื่อนๆอาจจะทำน้อย ก็ยกทั้งฝาเนี่ยฮะ เอาไปวางตรงนู้น สมมุติว่าตรงนู้นมันโดนแดดน้อย สัก 4-5 วัน เขาจะค่อยๆคลี่จากไอ้ที่มันเป็นกำๆแน่นๆนะฮะ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานั้นน่ะ ก็คือมันโดนแดดมาก แค่นั้นเลย หรือ ถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์วัสดุเยอะเนาะ ก็เอาสแลนมาทับอีกที่หนึ่งสำหรับตัวที่ โดนเป็นเรดโอ๊กแล้วมันเป็น แบบตรงกลางห่อเนี่ย ตรงกลางห่อแน่นๆแบบคลี่ไม่ได้เนี่ย ก็คือพรางแสงให้มันอีกชั้นหนึ่ง มันจะค่อยๆคลี่เอง 4-5 วันจะคลี่ก็เก็บขายได้ นั่นคือปัญหาตรงนั้นน่ะ ก็คือเขาโดน แดดมากเกินไป แค่นั้นครับ ต่อมา โตช้ากับโตเร็ว เดี๋ยว โตช้ากับโตเร็วนะ ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกุมภาปีที่แล้วน่ะ จนมาถึงเดือนตุลา ปลายเดือนกันยาดีกว่า Red Oak จะโตช้ากว่า Green Oak อย่างเห็นได้ชัด แต่ช่วงนี้ ที่ผมทำคลิปเนี่ย 14 ธันวาปี 67 ก็โตเท่ากันแล้วนะครับ โตทันกันแล้ว เดี๋ยวผมพามาดู ผมเอาไว้ต้นหนึ่งให้ดู Green Oak ที่ไม่ค่อยโดนแดด ดูครับ ดูสภาพ คือตรงเนี้ยมันไม่ค่อยโดนแดด เพราะเนี่ยต้นกล้วย ฝั่งนี้เนี่ยใส่เกาหลี เพราะแดดมันเดินช่วงนี้ มันโดนแดดน้อยมากตรงเนี้ย ใส่ Red Oak จะไม่ค่อยมีปัญหา เห็นไหมครับ ตรงนี้ Red Oak ก็จะบางๆ แต่มันไปได้ มันไม่ยืด ตรงนี้เริ่มโดนแดดมาก มันก็เริ่มหนาตา Red Oak ก็เริ่มดูดี เริ่มดูหนาดูอะไรแล้ว ตรงนี้ นี่ครับ เนี่ย ตรงนี้โดนแดดน้อย ดูครับ Red Oak ไปได้ พอไปได้ แต่ Green Oak ดูครับ สภาพ อ่ะ รากสวยไหม สภาพนี้ ดู รากก็ไม่ค่อยมา แต่พวก Red Oak มาปกติ นะฮะ Green Oak ต้องโดนแดดหน่อย ไม่ค่อยโดนแดด สภาพจะอย่างนี้ เดี๋ยวยืดฮะ เดี๋ยวยืด แค่นั้นนะครับ ทีนี้ ปัญหา ที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่างเพื่อนๆภาคใต้ช่วงนี้เจอฝน เพื่อนๆอย่าไปท้อนะครับ ผมก็เพิ่งผ่านมันมา ใครไม่เจอฝนล่ะครับ และผมก็ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมด้วย หน้าฝนผมก็ไม่ได้ใช้มา2 ปีนะครับ ที่ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุม เพราะว่า บ้านผมลมมันแรงดูอย่างช่วงนี้ ไม่ใช่หน้าฝนทะลุเลยฮะเนี่ย ขาด ดูหลังคาตรงนู้น หัก ตรงนู้นหัก เดี๋ยวก็ได้ซ่อม เห็นไหมฮะ ข้างบนตรงนู้นไปแล้ว ผักของผมช่วงนี้ห่างกันหน่อย เพราะว่าอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยผมให้ลูกสวนปลูกทั้งหมดเลย เพราะช่วงนั้นผม ไม่ว่าง แล้วก็รุ่นนี้ให้ลูกสวนปลูกครึ่งหนึ่งที่สวนก็จะมีแค่1 2 3 4 30 ลัง ส่วนนี้นะ เพราะว่าผมจะปลูกรุ่นหนึ่งประมาณ700ต้น แค่นั้นเลยครับ Red Oak กับ Green Oak ปัญหาที่มันต่างกัน ก็คือ ปัญหาเรื่องแดด ปุ๋ยน่ะใส่เท่ากัน แดดมาก ไม่ใช่แดดมากสิ โดนแดดนานกว่า ใส่ Green Oak ไปเลย โดนแดดน้อยกว่า ใส่ Red Oak ไปเลย มันต่างกัน ส่วนฟินเลย์เดี๋ยวทำคลิปแยกครับเพราะพูดแล้วยาวตัวนี้พูดยาวมาก เดี๋ยวว่าทับกัน เดี๋ยวเพื่อนชอบแบบผมพูดแล้วนอกเรื่องไปเรื่อย แต่คือทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกันนะครับ มันก็เลยต้องพูดให้ มันโดนไปด้วย แค่นั้นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร สำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้ ถามว่ามันดียังไง มันก็ไม่ได้ดียังไงหรอก ผมแค่มีผักขายตลอดแค่นั้นนะครับ ทุกฤดูทุกปีทั้งปีสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ